Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30% มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่UMGRACHมั่นใจไปเติมกันเลย
또 불에 태양한 fire 펄하게 타는 flower 미지근 은 너 의
ออก รองเท้ารถ CC ดีกว่า
때
ตอนนี้กูบินละเป็นดวงดาว
yeah 샤
จะถอยสกินมา
선샤
น่ารัก
ซาดังนี่พุงกระเพื่อม
นี่อยากรู้ว่าปืนอีกข้างหนึ่งของ
ว้าย
ไว้
ลูเซียนของใคร
เกือบโดนเย็ดแล้ว
ของเมีย
ของเซนน่าเหรอ
ใช่จ้าก่อนจะโดนเย็ดใน
ไม่ปืนของ skin ไฮนูนอะ
กินเลยนะ
ของ skin ไฮนูนอะ Bye bye bye
เป็นหน้ามั้ง
bye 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 it looks like a lion I feel like a
เรื่อง ฟังเสียงโอไม่รู้เรื่องฟังเสียงเพลงรู้เรื่อง
คือจะหยุดจัง
lion
อืม
Bye bye bye
มันก็ยังไปอยู่อย่าง skin นี้มันน่ารักดีแต่ว่าสเปซมันไม่สวยอ่ะฟันมันไม่สวยอ่ะ มันต้องจัดฟันอ่ะ
พี่แจ็คต้องกินน้ำเยอะ
ฮะ
ดึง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 
พี่แจ็คต้องกินน้ำเยอะๆเสียงเหินตลอดเวลาเลย
สู้ได้อยู่แล้วว่ะฉันว่า
จะมาดะ
มันเอาฮิวมาก็จริงนะแต่ถ้าโดนโถมอะไงก็ตายเพราะมีอีกไหน
ลา
แล้วฉันก็ damage ค่อนข้างแรงอยู่
พอแล้วพี่พอแล้วไปเลยเข้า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 เลยเลยไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าตีกูไอ้เหี้ย โรคจิตนะอีเว
ได้แล้วได้
คือ 38วิ
ลนเนี่ย
มาเรียนบนมาเรียนบน
เรมาชิโก
วัด
โอ้ยมาติน่า
เมียวเมียว
คือ ไปละ เมื่อกี้กูนึกว่ากูหลบ skill 2แล้วก็ยังหลบไม่ได้อีก พี่ up 2มาพี่ยังไม่ up 3
เออเพชรไอ้
อือหือ
ถ้าเลียโดนอาจจะเข้านั้นเนี่ย
คลิปดันสูงเกินปล่อยดันลงมาปล่อยมันล่น
อืม
แล้วก็ดันเข้าป้อมไปเลยแล้วก็ไป
สวย
หนูเร่งฟาร์มหนูเร่งฟาร์มขึ้นบนเลย
กลางโดน มันจะตายไหมเนี่ยไม่น่าตายหรอกเลือดก็เยอะ
ไม่ตายไม่ตาย
เวยจะตายละ
มาอยู่แถวกลาง แกจะสามอย่างพี่พร้อมแล้วนะ
ไปละ ทำละ
ทีมเดิมหมดเลยเหรอห้าคนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าล่างกับบนอะตัวเดิม
<clears throat> ป่าตัวเดิมจำได้อยู่
ไม่ได้จำกลาง
โมโมน่าจะโดนเข้าวิ่งเข้าต่อ
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อ skill 3แบบว่าอ๋อไม่ใช่พี่ผิดเองแหละช่างมันเถอะ
หนูยังไม่เสียอะไรเลย
จิงแฟด
สัตว์ ดาเมจ
ไอสัตว์ให้ดันเข้าป้อมไม่ใช่ไล่ฆ่าเขาเข้าป้อม <laughs>
มันไอ้ไงถ้าเมื่อกี้น่าจะแฟดตีว่ะ
จิงแฟด
มันโดกลับบ้านเสีย
ไปกลับบ้านเหมือนกัน
ไอ้สัตว์ มีว้ามาอีก
กลับเลยกลับเลยกลับแล้ว teleport มา พี่รีของน่าจะได้ของเยอะกว่า
พอๆกันแหละ เฮ้ย
พี่เพชรเพชร
เออ
อยู่นี่ปะเนี่ย
ตาย
ลูลูอยู่ข้างล่าง
ไม่ตาย เกือบตายเกือบตายเฮีย มีเลส
เวยหา อยู่
You make me boost up
เวยไม่เข้าเรียน
Got
รถถังกูฉลาดมาก
Arrival.
เวยเข้าละ
You give me that.
จิงแฟด ลูลูมีฮิลอยู่ยังไม่ได้ใช้เลย
Fire. Ichiman ticket go on to shoes. Go real. I got to ride to a die die. ตอนที่กายช่วยกันในกระบะตอนไม่มีดารา
โอ้
ไปไหนศาสตร์
อย่าดัน
Chicken on
ป่าล่าง
นะเดี๋ยว
เว็บมาได้อะตอนเนี้ยมาได้
ตอน ดูมันมีวอร์ดด้วย
ป่าอยู่ล่าง มีอยู่แล้วแต่ต้องเยอะ
คือทำไมมันขึ้นสแต็ก
ไม่แต่ถ้ามาได้
ตรงหวาดไปอีดอก
งง
เนี่ยมาได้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 
กำลังไปกำลังไปแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มันไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
กำลังเข้ากำลังวิ่งเข้าไป โอเคเข้า
ป่าอยู่ล่าง ไม่โดนสัตว์ลิ้นยาวกว่านี้ได้ไหม
อืม เอาเออ ปล่อยให้เลย
ได้
เพราะเว็บต้องมากดเลือดมัน
ฉันว่าป่ายังอยู่ล่างอยู่ ถามว่าอยากเข้าไหมอยากเข้าไหมล่ะ
เดี๋ยวอีกชั่วโมงค่อยมาช่วย
อยากมาก
ตอนนี้น่าจะฟาร์มได้ยาวๆเลยเพราะมันไม่มี teleport
อ่าฮะ กดลูปอะ น่าจะ
กูยิ่งไหนผิดตัวมันไม่ถึงระยะไอ้หน้าหี
ไปอยู่กลางไปอยู่กลางไปอยู่กลาง
โอเค
ป่าขึ้นบน
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว เดี๋ยวมันน่าจะซ้ำหน่อยอีกรอบหนึ่ง
อาจจะบนว่ะ ไม่ใช่เพราะว่าบนเราไม่มีมานาไม่ใช่หรอก สวยมากมารัง
กดลูปมันกลับละ
มังกรได้นะเพราะว่าจริงเพิ่งตายกลางก็ตาย
ได้ได้ได้กำลังเดี๋ยว ขอไว้ห้าก่อนเดี๋ยวขึ้นห้าแล้วพี่
มาตีรอกันก่อน
Ready
เดี๋ยวเทเลมาเดี๋ยวเทเลมา
โอเคได้ขึ้นห้าว่ะ
อ๋อนี่กูไม่ถึง
All I
หรอก
know is you can't change me 'cause I'm gonna break out
ตีนี่หน่อยลูกมา
เวทแรงป่าวะ ไม่แรง
gonna break out
โอ้ไปตีหน่อยไป
มันโดดไม่มีเทเลยนะ
ป่าเดี๋ยวลองอ๋อโอเค
I'm gonna trigger.
ข้างล่างถ้าจะแกงได้ เพราะว่าจริงไม่มีแฟตไม่มีบาเรีย ลูลู จริงไม่มีแฟตไม่มีบาเรียไม่มีอะไรเลย รอดก็โอเค พี่ยกไปโดนเองแหละ สวย มาแน่เลยว่ะโอ้ สวยว่ะเยเออ แป๊บนึงเดี๋ยวรอยกให้รอแป๊บ
มาอยู่บนมาอยู่บนมาอยู่บน
มันโดดเสียง โอเคโอเคมันโดดเสียงเจ็บแล้วควาย
พี่เป๊ะไหมล่ะพี่เป๊ะไหมล่ะ
เทแห้ง
พี่เป๊ะไหมล่ะ
เตะมาก
ป่ะ มาอยู่บนใช่ไหมไปต่อไม่สะดุดเรื่องผู้ชาย
เฮ้ยไฟหน้าเออ รีเฟซ
มา
ไม่อะไร
เสร็จรีบมาเลย
อยู่บน
ไม่อะไรเรื่องผู้ชายไม่อะไร
ไม่กลัว
ไม่เย็ด
อะไร
ฮะ
ไม่เคยพลาดไม่เคยพลาดควย
<chuckles>
แป๊บขอแป๊บนึงนะขอฟาร์มก่อนเพราะถ้าไม่ฟาร์มมันไม่ทันไม่ทันฝั่งนี้
บอดบนไม่มี
แกงได้แต่ไม่ใช่ดอทเอใจเย็น
ต้องอะไรบ้าง
ม้ายังหายอยู่เลย
โอ้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดอกทองข้างบนแป๊บนึง
มันน่าจะฟาร์มแถวๆเนี้ย
ได้บรู
ไปด้วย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 ข้างบนอ่ะ
ไม่ก็รออยู่นี่แหละ
อือหือไปอยู่วิ่งอยู่
Heaven
เวลามันจะวิ่งชนก็เปิดโล่นี่ ไงมันเอา
sent you
ดูนะ
บูไปมันเอาทุกอย่างเลย
I'm just hoping and worry.
เหลือแค่อันนี้อันตรงนี้ไป
ป่าอยู่นี่ป่าอยู่นี่ป่าอยู่ไกล
อือหือ
Say
วาดไว้แบบ นี้แหละโมโมดีละ
Point try to meet your mama
ฉันจะลงไปข้างล่างละ
on Sunday. Make a lot of love on Monday.
โรคจิตจะป้อมเนี่ยคุยกับคุณ
ข้างล่างโมโมมาไหมพี่จะพาแก๊ง
โนต เอาเดี๋ยวเอาเวยก่อน พยายามกดไม่ให้มันได้คีป
มาละตอนนี้มีหวาด
มันโดหายมีเทเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
มึงโดนนะมึงตายแน่
พี่มีอันติ
อุ้ยเกือบนะมึง
พี่อมเซฟหรือว่าอมสู้
อมสู้
อมเซหรืออมโซเดียว
หวาด
อืมนิดเดียว
เซฟจะอันติเซฟมันหรือจะอันติสู้
ไม่กี่เซต
ระวังระวังระวังป่าจะมา
มันโดดวิ่งกลับมา
เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าป่ามันอยู่ไหนมันโซนหวาดไว้ป่าน่าจะมาพี่คิดว่าป่าน่าจะมา
แต่ว่าป่าน่าจะอยู่ฝั่ง เลิศมาก
ตีไปมันตีพี่ไม่ตายหรอกอีจิงเนี่ย ตีพี่ไปเลยตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
มาแล้วมาแล้วเป็นมาแล้ว
ไปเลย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 อันตีไปหมดแล้ว พี่ยกสอง ยกหนึ่งไม่ใช่สอง
<laughs>
มาเลยมาเลย
แล้วกูก็มั่นใจมากยืนยิงต่อเลย
พี่ขอโทษนะพี่ได้แค่หนึ่งเมื่อกี้มันเดินหลบ
เออ
แต่พี่ถึกมากเลยอ่ะอีจิงก็ยิงอยู่งั้นพี่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ไปเอากลางก่อน
เมื่อกี้ช่วย
สวยมากมามาลัง
เปิดหมดเลย
เมื่อกี้ ยกสองโอเคกูมั่นใจว่าโดนจริงแน่ๆกูยืนยิงเลยสรุปทิ้งยิงกูตาย
ยกสอง ในจินตนาการนะโดนไปละสองตัว
ได้ ได้ได้สี่ stat แล้วมาได้แล้ว
ไม่ต้องกลัวโอ
ไวมาก ต่อไปคือบนเดี๋ยวบนต้องบนกู
อีจิงอ่ะยิงกูอยู่อย่างนั้นแหละกูก็ถึกระเบิดอ่ะเลือดชั้น1,800หรอบะ
เออหมาอยู่บน รอด้วยนะ มันน่าจะมานี่
กำลังไปกำลังไปมันอันตีไปแล้วนี่กำลังไปกำลังไป
โอเคมันโดดตีละ
เดี๋ยวระวังนะม้า
รอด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  กลับมากลับมามันโดดตีไปแล้ว
ไม่มีมา
เดี๋ยวพี่จะทะเลกลับมา
เออมาช่วยนี่ก่อนนะตรงเกิดอะ
เดี๋ยวพี่ตีจริงให้ไปเลยแกตีนี่เลย
มันน้ำไม่มีแล้ว
นี่ไง
เดี๋ยวพี่ตันให้เอาสักที
ต่อ
เตรียม
อยากยังไงแกอยากยังไงแกอยากยังไงแกอยากจะยังไงกับพี่แกอยากจะยังไง
มานาไว้ชนหมาชนหมา
ฉันบอกแล้ว ฉันเปย์ขนาดนี้หนูเอวเอว
ไปละ
เอาไม่กลับนะไม่กลับนะไม่กลับนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่กลับหรอ
มา
หนูกำลัง
ไม่กลับหรอ
มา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 ไม่มีติมา
กลางระวังนะหนูมามะ
มา
เอาเลย มาแล้วมาแล้ว
โอเค
กลางอีนี่ไปพี่กำลังไป
วิววิววิ มาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะ
พี่ไปมามะพี่ไปมามะ
ต่อไปพี่เลยโอเคเอาเลยคิวเลยคิวเลย
มามะเป๊ะไหมพี่เป๊ะไหมมามะพี่เป๊ะไหมโอ้พี่ยังไง
thank you
เป๊ะมาก
ตอนนี้เพชรแม่งโคตรเป๊ะเลย
มามะมีคนอยู่ตรงนี้
<chuckles> ทุกคนเป๊ะหมดเลยตอนนี้
มามะอยากจะยังไงล่ะ
เดี๋ยวหนูกลับไป reset
มังกรอยู่นะคะ
ใช่เดี๋ยวหนูกลับไป reset แล้วหนูจะไปเอามังกร
พี่โซนไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
จริงเอาไหมเอาไหมเอาไหมลูลูเพิ่งตาย
เอาได้
รอแป๊บรอแป๊บ
อ๋อให้หมดเลยมา
ข้างหลังหลังเข้าหลังเข้า
พี่เล่หลังพี่เล่หลังพี่เล่หลัง
คือบาเลียโอ้โห
อ๋อคุณโด โอเคเฟนดันเฟนดันเฟนดันเลย
เฮียมากเฮคาริมาช่วยพอดี
เฟนดันเลย ร่างกี่ตัววะน่ะหนึ่งสอง
สี่
สี่ไม่ได้มังกรหนูปล่อย
ไปเลย
เดี๋ยวขอลอง
กูแฟดเต็มที่มากไอ้สัส
สรุปมาสี่เหี้ยวะ
มันได้
มามากำลังไปอีม้ามันไม่มีอันติม้ามันไม่มีอันติกำลังไป
เว้ย เว้ยมีติปะเว้ยมีแฟนปะ
มี มาไม่มีแต่ลูลูมีอันติ ตุ๋ยมาข้างหลังไว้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 
ได้
วิเลิศมาก
อีจริงกลับอีจริงน่าโดนสแมักมาก
เออ
โอเคกูไม่ให้จริงทำไมล่ะ
ไม่ล่ะสัตว์
จริงยังอยู่จริงอ่ะทำไมล่ะอ่ะมาดิมาดิมาดิ ทำไมล่ะอีควายมึงจะทำไมกูล่ะไอ้เหี้ยมึงทำไมกูล่ะมึงเก่งไม่ใช่หรอมึงเก่งไม่ใช่หรอไอ้หน้าหนังควายไอ้เหี้ย โมโมอยู่ตรงนี้มีคน อีจริงอาจจะตายละ
ยังไม่มีอันเตีย ผมกำลังเล่นกับเวย
ไปไหนล่ะไอ้เหี้ย ไปไหนสัตว์ไปไหน อยากจะยังไงโอ้พูดออกมา
อยากจะเย็ด
มันอยากจะว้าย
เวยใกล้ตายแล้วพี่แจ็คตรงนี้
รอพี่ 4 วิเดี๋ยว
อ๋อมาสิมึง
อันตี
พี่ยกให้
ก็มาสิ
เหรอ
4 วิพี่ยกให้รอก่อนโมโมรอก่อนนิ่งๆไว้ทำตัวปกติไว้โมโมพี่มา
อันตีเหรอ
โมโมเป๊ะไหม
เลิศ
อันตีเหรอ ไอ้ควาย
โมโมอยากจะยังไงกับพี่
อยากจะอมให้เอ้ยเดี๋ยวป่าอยู่ไหน
นี่ไงข้างบนกำลังไปกำลังไปอย่ากลัวอย่ากลัว
มันเพิ่งเกิดป่า
อย่ากลัวค่ะอย่ากลัวเป็นไงเป๊ะอย่ากลัว
ไม่กลัวไม่กลัวยิงอยู่
อีควายมานี่กูจะอมหมาลงตรงนี้กระแทกมัน
ไอ้เหี้ยกระแทกพอดีแม่ง
อยากจะยังไงอยากจะยังไง
เลิศมาก
ชอบพี่แจ๊ค
จริงก็ตีไปแล้วจริงก็ตีไปแล้วจริงก็ตีไปแล้ว
อยากจะอมม้า
เกลียดเลยเจ๊ไอ้เหี้ย
อยากจะอมมา
ม้า
อยากจะอ้วนของเขา
ไม่ใช่ละอันตี
จะอมควยมา
โอ้พี่กำลังไปพี่มี Heartsteel ละ โอ้อย่าเพิ่งเป็นอะไร
คือโรคจิตมากไอ้ควย
ใครก็ได้ช่วยโอ้ที แล้วโมโมไม่ลงหวาดไม่ลงคีไม่ลงอะไรเลย
เออไม่ลงคลิป
ไม่รอดละ โมโมออกมาลูกมา
โอ้เป็นไงบ้าง
นี่เป๊ะมากโมโม ไว้โมโมไอ้นี่อะไรโมโมอย่าพึ่ง
เฮ้ยเอาอะไร
เป็นเอาแล้วก็วิ่งชนป้อม
หนี
เดี๋ยวมาเก็บคว้ากลับมามีเทปไม่มี
นี่ไม่ออก
โลลูลูเฮียมาก
โมโมอย่านะลูกโมโมอย่านะลูกพี่อมไม่ได้นะตอนเนี้ย
แล้ววิ่งชนป้อมเลยที่เอาเงิน หนูได้พี่นะ
ได้วิ่งจากบ้านหรือมั้ง
มันมีม้าโมโมอย่า
กลับก่อน
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมันอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
ได้พี่ได้
อันตี 12 มีอันตี
มาระเบิดป่ามาเร็ว
เราต้องเล็งพี่ให้เกิดอ่ะให้เกิดทันไอ้ก่อนไอ้มุนโดอ่ะ
12อันตี 12
รีบอย่ารีบขึ้นนะไอ้แสบ
มานี่ มานี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ย
อ้าว
ขับรถไอ้เหี้ยขับรถขึ้น
มานี่
แบบ
โมโมจัดการมัน
อ่า
โมโมพี่ยังไงพี่สโลให้แกขนาดแกยังไง
มาพี่แจ็คมา
โมโมเอาอีกไหมโมโมเอาอีกไหม
เลิศ
เอาอีกไหมโมโม
อย่าเพิ่งเรื่องขึ้น
เอามาอีกไหมเอาอีกไหมเอามาเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ขึ้นไปแล้ว
ไม่มันเอาไว้ใช้ใกล้ใกล้ป้อมหน้าป้อมไม่งั้นไม่
อุ้ยมึงเกือบแล้วมึง
จริงเกิดแล้ว
ได้เสียเลือด เอายอมแล้วว่าอะไรอะไม่หนุกเลย
กลัวม้าเข้าหลังอ่ะกลัวม้าเข้าหลังอ่ะพี่แจ็ค
อีควายไม่หนุกเลยไม่หนุ
ทีมึงเกิด
เอา
กเลย
กูไม่ยอมทีกูเกิดให้มึงยอมอีควาย
อีควาย อีควายเดี๋ยว